同学们，大家好，我是小敏老师。今天我们一起来学习汉语吧。วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนด้วยกันนะคะ请准备好你们的课本和笔เตรียมหนังสือเรียนกับปากกาให้เรียบร้อยค่ะ你们准备好了吗พร้อมเรียนหรือยังคะ那我们现在开始上课了งั้นตอนนี้เราจะมาเริ่มเรียนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่3นะคะ第三课บทที่3ค่ะ你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไร ตอนนี้นะเราจะมาเรียนคำศัพท์ก่อนนะคะ生词คำศัพท์ ตอนนี้เรามาดูคำที่หนึ่งนะคะ อ่านว่าอะไรคะคำนี้ คำนี้เราจะไม่ต้องสะกดเลยนะคะ เราจะอ่านได้เลยค่ะ เสียงที่หนึ่งนะคะ吃นักเรียนอ่านถูกไหมคะ คำนี้อ่านว่า吃吃คืออะไรคะ กินนะคะ吃อ่ะ你看他在吃什么เขากินอะไรอยู่คะ吃披萨他在吃披萨โอเค这是吃คำต่อไปนะคะ คำนี้เรามาสะกดด้วยกันนะคะ พยัญชนะคือเตอสระคืออัน เตออัน ตัน เสียงที่สี่นะคะต้าน ต้าน ตัวที่สองพยัญชนะคือเกอสระคือเอา เกอเอา เกา ต้านเกา ต้านเกา นักเรียนสะกดถูกไหมคะ ต้านเกาคืออะไรเอ่ย ขนมเค้กนะคะ这是蛋糕นี่คือเค้กค่ะ你喜欢吃蛋糕吗คุณชอบกินเค้กไหม ต่อไปเรามาดูคำต่อไปนะคะ คำต่อไปสะกดยังไงคะ นักเรียนลองสะกดดูก่อนนะ อ่านได้ไหม คำพยัญชนะคืออะไร คำที่หนึ่ง ชีถูกต้องนะ คำนี้คือชีสระคืออิง ชีอิง ชิง เสียงสามฉิง ฉิง ตัวที่สองเคอกับสระเออ เคอเออ เคอ เสียงสี่นะคะเคอ请客请客请客หมายถึงอะไรเลี้ยงเค้กนะคะ这是请客今天老师请客วันนี้老师เลี้ยงนะคะโอเคเรามาดูคำต่อไปนะคะคำนี้คืออะไร ปู่นะคะนี่คือคุณปู่คุณปู่ภาษาจีนเราจะอ่านว่านี่เสียงสองนะคะเย่เย่ไม่มีวันนายุออกเสียงเบาๆสั้นๆนะคะเย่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 爷爷คือปู่这是我的爷爷นี่คือปู่ของฉันต่อไปเรามาดูคำนี้ต่อค่ะคำนี้คือคำกริยาดื่มนะคะดื่มเราอ่านว่ายังไงภาษาจีนเรามาสะกดกันค่ะพยัญชนะคือเฮอสระคือเออเฮอเออเฮอเฮอคืออะไรคะดื่มใช่ไหมนี่เขาคืออะไรอยู่喝水他在喝水เขาดื่มน้ำอยู่这是水ถ้าดื่มนมล่ะดื่มนมว่ายังไง对ดื่มนมเราว่า喝牛奶我喜欢喝牛奶ฉันชอบดื่มนมต่อไปเรามาดูคำต่อไปนะคะคำนี้คือโคลาโค้กนักเรียนชอบกินใช่ไหมชอบดื่ม这个是อ่านว่าอะไรอ่านได้ไหม可乐นักเรียนสะกดถูกไหมคำนี้อ่านว่า可乐พยัญชนะเคสระเอเคเอเคเสียงสามเขอเลอพยัญชนะเลอสระเอเลอเอเลอเสียงสี่เลอ可乐可乐喝可乐我喜欢喝可乐โอเคคำต่อไปค่ะคำนี้เรามาดูกันนะคะอ่านว่าอะไรค่ะพยัญชนะคืออะไรคะเฮอสระล่ะไอเฮอไอไฮเสียงสองหายหายหายอะไรคะหาย是ไม่มีวันนายุเราออกเสียงเบาๆสั้นๆนะคะหาย是หาย是หาย是หมายถึงหรือว่านะคะนี่คือหาย是หรือว่า โอเคคำต่อไปค่ะคำนี้ นักเรียนสะกดได้ไหม ลองสะกดดูก่อน เดี๋ยวเราชื่อค่อยมาเฉลยให้นะคะ โอเค นักเรียนสะกดไปแล้วใช่ไหม โอเค ฟังเหล่าชื่อสะกดนะคะ พยัญชนะคือปอสระคืออิง ปออิง ปิง ต่อไป พยัญชนะคือชื่อกับเวชื่อเว水เสียงสาม水水คำนี้อ่านว่า冰水冰水水คืออะไรคะ水คือน้ำ冰คือเย็นอ่ะ冰水คือน้ำเย็นนะคะ这是冰水ต่อไปค่ะคำนี้นะคะ คือผลไม้ผลไม้อะไรคะมะพร้าวอ่ะเมืองไทยมีเยอะมากนะคะ อ่านว่าอะไรคะคำนี้ไม่ต้องสะกดเลย อ่านได้เลยนะคะ อ่านว่า椰子椰子椰子คือมะพร้าว你喜欢喝椰子吗椰子喝ไม่ได้ เพราะเป็นลูกมะพร้าว น้ำมะพร้าวเราจึงรู้ว่า椰子汁อันนี้เราจึงดื่มได้นะคะ แต่ถ้าบอกว่า椰子อย่างเดียวเราจะใช้ตัว吃你喜欢吃椰子吗โอเคนะ นี่คือ椰子ต่อไปค่ะคำนี้นะคะคำนี้เราจะอ่านว่าจืน้ำนะคะ น้ำตัวนี้ไม่ใช่水นะคะ คือข้างหน้าต้องใส่เพิ่มน้ำอะไรบ้าง เช่น น้ำผลไม้果汁น้ำแอปเปิ้ล苹果汁น้ำองุ่น葡萄汁น้ำส้ม橙汁ข้างหน้าเราต้องใส่ผลไม้ลงนะคะ ตัวนี้อ่านว่าจืต่อไปค่ะคำนี้นะคะ เราจะอ่านง่ายๆ พยัญชนะคือปอสระคืออิง ปออิง ปิง ตัวที่สองพยัญชนะคือชื่อสระอาชื่ออาชา เสียงสองค่ะฉาคำนี้อ่านว่าปิงฉาปิงฉาปิงฉาคืออะไรคะชาเย็นนะ老师喜欢喝冰茶很喜欢นะ冰茶ต่อไปค่ะเรามาดูคำนี้ต่อนะคะ คำนี้คืออะไรคะผลไม้อะไรลูกท้อ 泰国人喜欢吃ลูกท้อไหม ลูกท้อเราว่ายังไงนะเรามาสะกดกัน พยัญชนะคือเธอ สระเอา เธอเอาเทา เสียงสองเถา เถา泰国人喜欢吃桃吗คนไทยชอบกินลูกท้อไหม这是桃ต่อไปค่ะเราจะมาดูคำนี้นะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ พยัญชนะคืออะไรคะ เตอ สระล่ะ อันถูกต้องนะเตออันตันเสียงสี่ต้าน ต้าน ต้านอะไร เสียงสี่เหมือนกันนะตรงนี้คือชื่อ ต้านชื่อ ต้านชื่อหมายถึงแต่ว่า but แต่ว่าภาษาจีนอ่านว่าต้านชื่อ โอเค เรามาดูต่อนะคะคำนี้คือแห้ง ข้างหน้ามีจุดๆอยู่นะคะคือหมายถึงของอะไรแห้ง ผลไม้แห้งหรือ ทุเรียนแห้งหรือองุ่นแห้งนะคะ โอเคข้างหน้าเราจะใส่ผลไม้ลงนะคะเรามาดูแห้งจะสะกดยังไงก่อนนะคะ พยัญชนะคืออะไรคะเกอสระละ อันเกออันการ นักเรียนสังเกตไหมข้างหลังมีตัว r อยู่ด้านหลังนะคะก็เป็นตัว r นี้สองตัวนี้เราอ่านพร้อมกันเวลาอ่านตัวนี้เราลิ้นกระดกขึ้นนะคะการ การ ผูเถาการเหลียวเหลียนการ องุ่นแห้งนะหรือทุเรียนแห้งค่ะ คำนี้คำนี้เมื่อกี้เราพูดแล้วอ่านว่าอะไรคะ ผูเถาการ ผูเถาการคืออะไรคะ ลูกเกดใช่ไหม这是葡萄干พยัญชนะคือพอสระอู พออูภูเสียงสองผู พยัญชนะเธอสระเอาเธอเอาเทาเสียงสองเถา ผูเถาการ ผูเถาคือองุ่นนะคะการคือแห้ง อันนี้คือลูกเกดผูเถาการ ต่อไปคำนี้นะคะ คำนี้คือเหลียวเหลียงกา เหลียวเหลียนเหลียวเหลียน是什么榴莲这是榴莲คือทุเรียนนะคะ กาคือแห้งนะคะ ทุเรียนแห้งเราเรียกว่าเหลียวเหลียนกา พยัญชนะเลอสระโย เลอโยเลียวเสียงสองนะคะเหลียว ตัวที่สองพยัญชนะเลอสระยีสระอันเยียนเลอเยียนเลียนเสียงสองเหรียญ เหลียวเหลียนกา ต่อไปค่ะ คำนี้นะคะเรามาดูกันอ่านว่าอะไรเอ่ยนักเรียนลองสะกดดูก่อนนะคะ คำนี้อ่านว่าพยัญชนะคืออะไร ชื่อสระละ เอิง ชื่อเอิง เชิงเสียงสองเฉิง เฉิงอะไรคะ เฉิงจือถูกต้องเฉิงจือ นักเรียนน่าจะอ่านได้นะเฉิงจือคือ อะไรคะน้ำส้มนะคะ这是橙子橙子คือส้มน้ำส้มเราเรียกว่า橙汁โอเคคำต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ น่าจะอ่านได้อยู่นะเมื่อกี้เราสะกดไปหนึ่งรอบแล้วอ่านว่าผูเถาจือ ผูเถาจือ ผูเถาจือคืออะไรคะ น้ำองุ่นนะคะ这是葡萄葡萄คือองุ่น这是葡萄汁นะ ต่อไปคำนี้นะคะพยัญชนะคือมอสระคืออัน มออันมันเสียงสองนะคะหมาน ต่อไปพยัญชนะเธอสระโอ เธอโอโท ไม่มีวรรณยุกต์เราจะออกเสียงเปาๆสั้นๆนะคะอ่านว่า หมานโถหมันโถหมันโถคืออะไร คนไทยอ่านว่าอะไรคะ อ๋อหมันโถนะอ่านคล้ายๆกันนะหมันโถ โอเค这是馒头ต่อไปค่ะเรามาดูคำนี้กันนะคะ พยัญชนะคืออะไรคะ เฮอสลาล่า อันเฮออันฮัน เสียงสี่นะคะฮัน ตัวที่สอง ปอกับสระเอา ปอเอาเปาเสียงสามเป่า ห้ามเป่า ห้ามเป่า ห้ามเป่าคืออะไร แฮมเบอร์เกอร์นะคะ这是汉堡โอเคเรามาดูต่อนะคะคำนี้อ่านว่าอะไร อันนี้คืออะไรคะมีข้าวสวยใช่ไหมข้าวสวยภาษาจีนอ่านว่าอะไรคะ น่าจะมีคนอ่านถูกแล้วนะอ่านว่าหมี่ฟ่าน หมี่ฟ่าน มออีมี เสียงสามหมี่ ฟออันฟัน เสียงสี่ฟ่านหมี่ฟ่าน หมี่ฟ่าน หมี่ฟ่านคือข้าวสวยอ่ะ这是米饭โอเค คำศัพท์นะคะบทที่คำศัพท์บทที่3คำศัพท์เราจะอธิบายเสร็จแล้วตอนนี้ให้นักเรียนมาอ่านตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะคำศัพท์ค่ะ生词พร้อมหรือยัง好了吗老师เริ่มแล้วนะคะ吃吃蛋糕蛋糕请客请客爷爷爷爷喝喝可乐可乐还是还是冰水冰水椰子椰子汁汁冰茶冰茶桃桃但是但是干干葡萄干葡萄干。
榴莲干榴莲干橙汁橙汁葡萄汁葡萄汁馒头馒头汉堡汉堡米饭米饭โอเคสำหรับคำศัพท์นะคะบทที่3เราจะเรียนแค่นี้แล้วนะคะต่อไปเราจะมาอธิบาย句型หน่อยนะคะรูปประโยคค่ะ句型สามคำนี้สามประโยคนี้นะคะคือเป็นคำถามนะคะคือเป็นคำถามเรามาดูกันเขาจะถามอะไรกันนะคะใช้อยู่ในบทนี้นะคะสำคัญมากค่ะเรามาดูกันอ่านว่าอะไรนักเรียนน่าจะอ่านได้นะตรงนี้คือ你喜欢喝什么喜欢คืออะไรคะนักเรียนชอบจำได้ไหมคือดื่ม什么อะไร喝什么ดื่มอะไร你喜欢喝什么คุณชอบดื่มอะไรนะคะต่อไปค่ะเรามาดูประโยคที่สอง你喜欢吃什么吃คืออะไรคะกินน่ะ什么อะไร吃什么กินอะไร你喜欢吃什么คุณชอบกินอะไรอันนี้คือ喝อันนี้คือ吃นะคะเป็นคำกริยาค่ะต่อไปนะคะเรามาดูต่อประโยคที่3อ่านว่าอะไรคะนักเรียนลองอ่านดูอ่านได้นะคำนี้อ่านว่า你喜欢喝椰子汁还是可乐你喜欢喝椰子汁还是可乐椰子汁คืออะไรคะน้ำมะพร้าวคุณชอบอะไรดื่มน้ำมะพร้าวหรือโค้ก可乐คือโค้กนะคะโอเค นี่คือคำถามนะคะใช้ตัว还是喝椰子汁หรือโค้ก ชอบดื่ม 椰子汁หรือว่าชอบดื่มโค้กนะคะตัวนี้คือ还是อันนี้คือ喝吃อันนี้ใช้什么มาถามนะคะแต่ตรงนี้คือใช้还是เหมือนข้อช้อยเลยใช่ไหม ต่อไปค่ะ เรามาดูต่อนะคะแนวรูปประโยคที่2คือตอบคำถามเมื่อกี้ อ่านว่าอะไรคะ ข้อ1我喜欢喝果汁ฉันชอบดื่มน้ำผลไม้果汁คือน้ำผลไม้นะคะนี่คือตอบคำถาม ต่อไป เราชื่อขยายคำประธานนะคะ我的外公外คือ外公คือคุณตานะคะ我的外公ตาของฉัน喜欢喝可乐ชอบดื่มโค้ก ประโยคนี้เราจะขยายประโยคที่เลขนะคะจะให้ยาวขึ้นคือเป็นคำประธานตาของฉัน ต่อไปตัวที่3ประโยคที่3อ่านว่า我的外婆喜欢喝椰子汁ประโยคนี้เราชื่อแค่เป็น ตาของฉันเป็นยายของฉัน นะอันนี้คือ我的外婆ยายของฉันชอบอะไรชอบดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ椰子汁โอเคเรามาดู ที่3นะคะ อ่านว่าอะไรคะ我的哥哥喜欢吃蛋糕哥哥คือใครคะ พี่ชายนะคะ พี่ชายใครพี่ชายของฉันน่ะ我的哥哥喜欢吃蛋糕ชอบอะไรชอบกินเค้กนะคะ喜欢吃蛋糕ต่อไปข้อ3ข้อ2อ่านว่าอะไรคะ我的姐姐喜欢吃汉堡คืออะไร พี่สาวของฉันชอบกินอะไรคะ汉堡คืออะไร汉堡คือ แฮมเบอร์เกอร์对了พี่สาวของฉันชอบกินแฮมเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้ต่อไปข้อ3我的妹妹喜欢吃米饭นี่คือการกิน妹妹妹妹คือใครคะ น้องสาวนะคะ妹妹ของฉันเนี่ย ชอบกินอะไร米饭ข้าวสวยนะชอบกินข้าวสวย โอเคอันนี้คือแนวรูปประโยคนะคะ แนวรูปประโยคภาษาจีนจะเสร็จแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะคาบนี้เราจะเอาแค่นี้แล้วนะคะ เราจะ下课แล้วค่ะ ถ้าคนไหนยังไม่เข้าใจที่รูปประโยคที่เมื่อกี้เหล่าชื่ออธิบายนะคะ อยู่ในคาบต่อไปเหล่าชื่อจะอธิบายมากขึ้นค่ะ โอเคสำหรับวันนี้เอาแค่นี้แล้วนะคะ ช่วงนี้โควิดนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โอเค老师要说再见啦，同学们再见，再见啦。